แอบมาดูห้องต่อไปนะครับ เป็นห้องปลาเล็ก ทางเข้าแบบลึกลับนิดหนึ่ง ชุดนี้ก็จะเป็นโซนปลาเล็กนะครับ ที่เพิ่งเกิดเมื่อเดือน 9 ต้นเดือนปีนี้ ก็ เขาก็จะมีโค้ดของเขาอะครับ DS ก็จะเป็น Diamond Snake ก็คือ Blue Snake นั่นเอง และ Leopard Snake Skin อะไรอย่างเงี้ยครับ ห้องนี้ก็ตู้ไซส์ประมาณ36 นิ้ว ค่อนข้าง standard แต่ว่าจำนวนตู้ไม่ค่อย standard เท่าไหร่ เยอะมาก ตู้หนึ่ง น่าจะเป็นร้อยนะ
ตู้ไม่เล็กนะฮะถือว่าปลาเยอะพอสมควรเลยนะ
ตู้ไม่เล็ก
breed แสดงว่า breed เยอะ
เขาต้อง breed เพื่อให้พอต่อคนทั้งโลกครับ อันนี้ ฟาร์มส่งออกนะครับ แล้วฟาร์มระดับโลก ความต้องการเยอะ แอบดูต่อไป ห้องต่อไปนะครับ นี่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 เขากำลังให้อาหารอยู่ครับ นี่
อาหารมาเป็นหลอด ฉีดพ่นฉีดพ่น
อาหารของปอมปาดัวหลายคนอาจจะสงสัยว่าที่นี่ให้อะไร ที่เห็นที่เขาฉีดแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดลงไปอย่างเงี้ย อันนั้นคือหัวใจวัว เขา
ฉีดเป็นยาชีวะ
ใช่ ทุกเย็นเขาจะเอาหัวใจมาแล่ ปั่นใส่กระเทียมแล้วก็ใส่วิตามินอะไรที่เขาต้องการ แล้วก็แช่ฟรีซ1 คืน วันต่อมาเขาก็ออกมา แล้วก็เอาใส่หลอดแบบเมื่อกี้ ฉีดให้ปลากินปื๊ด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 ทุกตู้ ดังนั้นปลาที่นี่ได้กินอาหารแบบ fresh มากวันต่อวัน น้ำอาจจะขุ่นนิดนึง เขากำลังเพิ่งให้อาหารแล้วก็กำลังเปลี่ยนน้ำนี่นี่นี่แอบไปดูเขาเปลี่ยนน้ำกันดีกว่า หลายคนอาจจะสงสัย ว่าเขาเปลี่ยนน้ำกันยังไง มาดูนะครับ อ่ะเอาคนนี้ก่อนดีกว่า เราก็จะเห็นว่าเขาจะขัดทุกอย่างที่อยู่ในตู้ กระจกสี่ด้าน กรวย สายยางทุกอย่างเขาขัดหมด ขัดเพื่อเอาเมือกของปลาออกไปให้ได้เยอะที่สุด เมือกของปลามันจะทำให้เขาเรียกอะไรเป็นของเสียครับ เอาของเสียออกเยอะที่สุด น้ำก็จะสะอาด
แสดงว่าปลาทองเมือกเยอะขนาดนั้น
เยอะครับ แต่ก็ ไม่ได้จัดการยาก อันเนี้ยเขาจะเอากระชอนตักพวกขี้ปลาที่ยังเหลืออยู่ ออกดูแล้วนี่ดูนี่ดูนี่ ทุกอย่างผ่านน้ำร้อนนะครับ ในถังนั้นคือน้ำร้อน เขาจะจุ่มทิ้งในน้ำธรรมดาก่อน และเอากระชอน จุ่มลงไปในน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ
ว่างั้น
ใช่เพื่อฆ่าเชื้อ ไอ้ที่น้ำ
ความสะอาดทุกขั้นตอน
ใช่ครับไอ้ที่น้ำสีแดงเนี่ยอันนี้คือ ตู้ของปลาแดงเราจะเห็นโค้ด MB อันเนี้ยเป็นโค้ดที่เขาให้กินอาหารเร่งแดง แสดงว่าตู้นี้อีกไม่นานจะพร้อมขาย เขาถึงไอ้นี่ให้
ตักขี้ปลาออกไปก่อน
ใช่
ทิ้งลง
ใช่ครับ
กระป๋องเหลืองนั่น
ใช่เสร็จแล้วทีนี้กระป๋องเหลืองอีกอันหนึ่งคือน้ำร้อน เอากระชอนลวกในน้ำร้อนแล้วก็กลับมาวาง
โอ้ไม่ไฮโซอะไรจะปานนั้น
หนึ่งตู้ หนึ่งกระชอน มีทั้งหมด
ตอน
เป็นหมื่นตู้กระชอนเนี้ยก็มีเป็นหมื่นอัน
อ๋อนี่ไงเขาวางไว้หมดเลย
คนต่อมามาละ ที่นี่จะทำงานแบบว่าเป็นรูทีนนิดนึง
คือกำลังเติมน้ำว่างั้น
ใช่ครับนี่แอบเห็นอันนี้ครับ เดี๋ยวจะเห็นอีกหนึ่งคนหลังจากการเปลี่ยนน้ำเขาก็จะเอาน้ำยาเนี้ยหลายคนจะสงสัยว่ามันคืออะไร อันนี้คือน้ำยาลดคลอรีน
อ๋อ
น้ำที่เนี่ย เขาใช้แท้ง เรียกว่าแท้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นนะไม่รู้กี่หมื่นลิตร
อย่าเรียกว่าแทงเลยแม่ง อ่างเก็บน้ำ
<laughs> มีอยู่ประมาณสัก10 กว่าลูกได้ครับรอบฟาร์ม เพื่อเพียงพอต่อการเก็บน้ำในการเปลี่ยนน้ำอย่างเงี้ยทุกวัน
เราก็ยังระวังเนาะก็ยังต้องเติม่
ใช
ยาลดคลอรีนตลอด
ใช่ครับ สูญเสียไปไม่คุ้มครับเติมน้ำทุกอย่าง ดูแบบธรรมดาและธรรมชาติปกติมาก
เติมได้รุนแรงเหมือนเดิมนะ
ปลาแข็งแรงครับไม่ต้องห่วง พอเติมเสร็จเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคนอ่ะคอยใส่น้ำยาลดคลอรีน ลองดูครับ
เยอะนะเนี่ยห้อง
ใหญ่มากตู้เยอะมาก อันนี้แค่ห้องห้องนึงนะครับ เขามีห้องอย่างเงี้ยประมาณทั้งหมด5ห้อง ปลาเป็นหมื่นๆตัวครับ
ปลานี่คือ
ใช่ครับเยอะมากๆอ้ออีกหนึ่งอย่างที่เราสังเกตคือความเป็นระเบียบของ ระบบในฟาร์มก็คือเอาง่ายๆหนึ่งตู้มันจะมีเหตุผลของมันอยู่เหตุผลของมันที่จะอยู่ก็คือปลาที่เกิดมาจาก พ่อแม่เดียวกัน1 2ไซส์ที่เขาอยู่จะต้องเป็นไซส์เดียวกัน ถ้าแสดงว่าถ้าเกิดว่า1ตู้มีปลาตัวไหนโตแซงขึ้นไปมันจะโดนเลื่อนชั้น ปลาที่มันเขาเรียกอะไรอะ ไซส์ที่ใกล้เคียงกันทำให้ปลามันโตได้ดีขึ้น ปลาที่มันโตแตกไซส์เขาก็โดนเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่ในตู้ที่ไซส์ใกล้เคียงกัน
มีเลื่อนชั้นมีตกชั้นด้วยเว้ย
ไม่อย่างนั้นนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องปลาเล็ก ปลาเล็กมันก็จะเล็กไปอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวใหญ่โดน move ไปตัวเล็กเขาก็โตขึ้นมาได้ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าทุกตู้ไซส์จะไล่เลี่ยกันหมดเลยภายในตู้ อันนี้เป็นการจัดระเบียบของเขานะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะแวะไปห้องต่อไประหว่างทางเดิน เราก็จะเจอแท้งแบบขนาดมหึมา เรียกว่าสัก4คนโอบได้มั้ง <laughs> ใหญ่มาก แล้วจำนวนแท้งในที่นี้อันนี้คือยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่แบบว่าเป็นแท้งน้ำที่เขาไว้เก็บน้ำเพื่อที่จะรองรับในการเปลี่ยนน้ำในแต่ละวัน เรียกได้ว่าแบบ ปริมาณน้ำเยอะมาก น่าจะหลายสิบตันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย เฉพาะที่เราเห็นนะตรงนี้ เกือบ10หรือมากกว่า10อันนี้คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งโน้น น้ำแบบเยอะมาก ใช่ครับ เรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขาด น้ำแบบเยอะสุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป โอเคนะครับสำหรับห้องนี้ ห้องนี้จะเห็นได้ว่าปลาจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ต่างห้อง ต่างไซส์กัน ห้องนี้จะเริ่มเป็นปลาแบบ <coughs> เรียกว่าไซส์วัยรุ่นกับไซส์โตละ ก็จะเริ่มตั้งแต่ไซส์ประมาณสัก4นิ้วจนถึงแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็มีราวๆแบบ6นิ้ว7นิ้วก็มี
เข้าฝั่งนี้เนี่ยไม่ค่อยรุ่นเองเหรอ
ใช่ครับ อันนี้สังเกตที่ตาครับ ตัวใหญ่แต่ตายังไม่ได้ใหญ่มาก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ตา แปลว่าอายุเขายังไม่เยอะ
โอ้
ถ้าเกิดว่า
ช้างให้ดูหางดูปลาปอมให้ดูที่ตา
<laughs> ถ้าเกิดว่าเราเห็นได้ว่าปลาเขาเรียกอะไรปลาตัวใหญ่แต่ตายังคงเล็กอยู่เมื่อเทียบกับ body นั่นคือปลายังเล็กอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าปลาตัวใหญ่และตาใหญ่มาก
ตาเล็ก
อันนั้นนะ แสดงว่าปลามันมีอายุแล้ว
นี่อะไรอ่ะจุดสวยเชียว
อันนี้ของใหม่ครับ ของใหม่ของแรงและของแร Panthera อ๋อไม่ใช่ Super Panthera
แต่ว่าแพงด้วยใช่ไหม
ก็ของดี ราคาย่อม สมเหตุสมผลครับ
แต่จุดมันสุดยอดมากเลยว่ะ
จุดขึ้นหน้าขึ้นแก้ม โครงหน้าตรงแก้มตรงหน้าเนี่ยครับ จุดจะขึ้นยากมาก เพราะว่าเขาบอกว่ามันเขาเรียกอะไรเม็ดสีมันมีน้อย ดังนั้นการทำให้ปลามันมีลายและจุดขึ้นบนหน้าและแก้มยาก
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
สวยมาก
นี่เขา
<laughs> เรียกว่า defect ดีกว่า <laughs> อันนี้เป็น จะบอกว่าพิการก็ไม่เชิง เรียกว่าส่วนหนึ่งของชีวิตหายไป <laughs> ก็
มีบางคนชอบเลี้ยงนะปลาแบบเนี้ย
มีอยู่ครับ
มีความเชื่อมีอะไรเขาก็เก็บเอาไว้บ้างเนาะ
ใช่ หลายคนจะชอบเรียกว่ายูนิคอร์น
ใช่
เพราะว่ามันจะแบบเหมือนมีเขาขึ้นมา คือเขาก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้ปกตินะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นเนื้อข้างบนมันคือเนื้อมันหายไปแค่นั้นเอง ฝั่งนู้นเขาก็กำลังเปลี่ยนน้ำกันอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกห้องจะมีพนักงานประจำอย่างน้อย3คน แต่ละคนก็ดูแลห้องของตัวเองไป อันนี้อาเจ้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำอยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าที่เนี่ย เขาจะเอาปลาไซส์เล็กหน่อยไว้ข้างบนปลาใหญ่อยู่ข้างล่างส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปลาเล็กอะครับมัน ตกใจง่ายกว่าปลาใหญ่ ดังนั้นเขาก็จะเอาปลาเล็กไว้ข้างบนส่วนปลาที่ใหญ่มากๆก็อยู่ข้างล่างเขาจะไม่ค่อยตื่นหรือตกใจ แต่ด้านซ้ายเนี่ยครับ เราก็จะเห็นอยู่ทุกห้องเหมือนกัน มันคื
งงอยู่ว่าคืออะไร
อหม้อต้มน้ำร้อน
ใส่ตอนแรกที่กินมาม่ากันเยอะไงมีหม้อต้มน้ำร้อนห้อง
จะมีหม้อต้มน้ำร้อนทุกห้องนะครับน้ำร้อนนี้ก็เอาไว้ในการล้างทุกๆอย่างอย่างเช่นกระชอน
อ๋อล้างกระชอน
เขาก็เอาน้ำนี้แหละครับตักไปแล้วก็ใส่รถเข็นแล้วก็ล้างกระชอนอย่างที่เราเห็นเบื้องต้น
พูดกันเป็นเรื่องเป็นราวนะล้างถังแก๊ส
ใช่ครับมีทุกห้องนะ ดูดิมีทุกห้องเลย ใช่ครับ ดีเทลของปลาปอมเยอะครับ การที่จะเป็นฟาร์มอันดับหนึ่งได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดูปลา เอาละครับอันนี้ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับการเที่ยวชมฟาร์มปลาปอมที่ใหญ่ที่สุด เรียกว่าในโลกได้ไหมอาจจะได้นะ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับโหลปลา Channel ครับสวัสดีครับ